มาดูการ โรยตัวจากที่สูงในกรณีที่ประสบเหตุนะครับ ประสบปัญหาในเรื่องของติดอยู่บนอาคารทางสูงนะครับเราก็จะ ใช้การโรยตัวลงมานำผู้ประสบภัยลงมานะครับโดยมีจุดยึดโยงนะครับ โดยใช้ลอกนะครับ ใช้ลอกใช้เชือก กู้ภัยนะครับในการช่วยผู้ประสบภัย เวลาที่เกิดเหตุนะครับจะหย่อนตัวลงมานะครับ มีชุดเซฟชุดปล่อยตัวนะครับ ตอนนี้เตรียมพร้อมแล้วนะครับชุดที่สองชุดที่หนึ่งก็จะยื่นออกมาจาก ตัวอาคารนะครับ เขาจะไต่ออกมาจากตัวอาคารสมมุติผู้ประสบภัยนะครับต่อยออกมาด้านนอกแล้วก็จะมานั่งนะครับ มานั่งด้านข้างนะครับจุดด้านข้างเสร็จ ทีนี้เขาก็จะรายงานตัวนะครับมือจับเชือก นะครับ อ่านะครับเขาจะปล่อยตัวลงมานะครับ โดยล็อกตัวบนนะครับนี่ อ่านะครับ ค่อยๆปล่อยลงนะครับนี่กางแขนได้เพราะว่าเซฟจากตัวบนนะครับ เชือกก็จะปล่อยมาเชือกตัวล่างก็จะด้านหลังก็จะล็อกไว้ด้วยปล่อยด้วยด้านหน้าจับที่มือนะครับโดยปกติผู้ประสบภัยมือจะจับตรงเชือกนะครับมือซ้ายมือขวาจับล็อกไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ค่อยปล่อยลงมานะครับ จุดปลอดภัยอ่ะรับครับรับผู้ประสบภัยนะครับ เขาก็จะรับผู้ประสบภัยอาจารย์ศักดานี่ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ เป็นเบอร์หนึ่งของเทศบาลเมืองเดชอุดมในเรื่องของ เชือกกู้ภัยนะครับกู้ภัยทางสูงนะครับ อ่าแล้วก็จะหย่อนลงนะครับหย่อนตัวลงปลดช่วยด้านหลังล็อกปลดปลอดภัยนะครับเสร็จแล้วก็จะมาปลดด้านหน้านะครับสอนวิธีการปลดนะครับปลดล็อกยังไงครับอาจารย์ศักดาครับ
โอ้ยเอาตัวไอตีบอก
อ่านะครับนี่อาจารย์ศักดานะครับเป็นวิทยากรต้นเบอร์ต้นๆ เรื่องทางสูงนะครับหย่อนนิดนึงปลดเรียบร้อย เชือกตัวนี้ก็จะปล่อยกลับดึงกลับขึ้นไปโดยการใช้เชือกล็อกเหมือนเดิมนะครับอาจารย์ครับล็อกให้ดูหน่อยครับโอ้ สุดยอดครับอาจารย์ศักดา
โอเค
อ่าเปลี่ยนแผนจากเมื่อวานนิดนึงนะครับเมื่อวานใช้ จุดยึดโยงอีกแบบหนึ่งวันนี้ใช้จุดยึดโยงอีกแบบหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนนะครับในเรื่องของการ กู้ภัยทางสูงนะครับวิธีการช่วยผู้ประสบภัยลงมาจากอาคาร จากตึกนะครับในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน นะครับ อ่ะนะครับ ด้านนู้นก็จะดึงขึ้นไปนะครับ มาดูว่าจะติดเชือกหรือเปล่านะครับ อ่าค่อยๆดึงนะครับ ถ้าติดก็ต้อง ต้องดึงเชือกช่วยนะครับอาจารย์ อ่านะครับ
มือมืออยู่ไหนวะ ข้างนอกอยู่ไหน